ทุกคนมาคอยชมดูนะครับว่าผมจะเอาเก้าอี้เนี่ยมานั่งได้อีกไหม ผมจะไม่ทิ้งนะครับ เพราะว่าเนี่ยมันโลหะญี่ปุ่นนะครับ ญี่ปุ่น เดี๋ยวตัดเนี่ย ผมตัดออกมาแล้วนะครับ ทุกคน มันขาด ซื้อมาได้แค่ 2 วันเองครับทุกคน เนี่ยมันขาด แต่ว่าโลหะเนี่ย โลหะยังดีครับ โลหะยังดี เดี๋ยวเคาะให้ FC ดู เหล็กยังดีนะครับ เหล็กยังดี เดี๋ยวมาคอยชมดูนะครับว่าผมจะเอาเก้าอี้เนี่ยเอามาทำยังไงจะให้นั่งได้ต่อนะครับ ทุกคน นี่ครับ โลหะเหล็กยังดีอยู่ คอยมาชม คอยติดตามชมดูนะครับ หลังบ้านครับทุกคน นี่อวนนะครับ เดี๋ยวเรามาตัดอวนนี้นะครับ ทุกคน อวนที่นี้ไปได้มาจากทะเลวันก่อนนะครับ ทุกคน ไปหามานะครับ ทุกคน เนี่ยเป็นอวนชัง เนี่ยอวนตาแบบแน่นๆ เลยครับทุกคน โอเค เดี๋ยวมาตัดอวนแล้วก็เอาไปทำนะครับ ทุกคน มา ก็นี้ไปตัดอวนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังบ้านครับ เนี่ยเดี๋ยวมาออกแบบนะครับ มาลุ้นดูนะครับว่าเราจะนั่งกันได้ไหม เดี๋ยวมาคอยชมและคอยติดตามกันนะครับ นี่ จะหัด ไม่รู้เรื่องเลย
อ้าว เดี๋ยวพอดีน้องก็มันดังกัน ว่าพอเลย ว่าพอไม่คนเลย นั่น เสียงดี
ออกมาเข้าดูข้างล่างนี่เดียน ป้านน้องบ่าวเดียน เข้าดูข้างล่างนี่ไปก่อน
บนนี้ก็ยังดู บนนี้ก็ยังดู พนำเลยมา
ได้เลย ดูดีน้องบ่าว ไม่ลิง อ๋อ ตัวยังบ่าว
เห็นเลยไม่ชัดที่
ตัวนี้นี่เต้
ไปไหนเลยตัวนั้น ให้มันเป็นตองก็
ไม่ก่อน
ไปจะยังอะไรนู่นนี้
เฮ้ย นี่ เต็มเต็มเลย ผมว่ามันไปเตรียมโรงเรียนแล้วพวกครูเดี๋ยว
นี่บ่าว อันนี้เรา เนี่ย ดีเลย ดีหวาจัดนะ พี่น้องเออ ดีหวาจัด โอ้โห ได้มาแล้วเก้าอี้หนึ่งตัว
จัดดีหวาอะไรไม่กันที
เออ นี่ไปนั่งไว้นั่งชอบบ่าวโน่ ตกแดดตกฝนก็เปียกแล้วนี่ นี่นั่งเลย ว้าว เออ มือคุ้มก็ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วเก้าอี้ครับทุกคนเด้อ นี่เราไม่ต้องแทง ไม่ต้องทุ่ม ไม่ต้องทุ่ม ไม่ต้องอะไรครับ นี่ได้เรียบร้อยแล้ว เก้าอี้หนึ่งตัวครับทุกคน นู่น เจ๊วันช่วยทำกับวันนี้ จัดแล้วหนึ่งตัวครับ ถ้าเราทุ่มนะครับ เราไม่ได้นั่งเลย แต่ถ้าเราเก็บไว้เราได้นั่ง
ถ้าเราทุ่มนั้นไม่ลงเรื่อง
เออ ไม่ลงเรื่องนี่ครับทุกคน ครับ ก็เนี่ยครับ ตอนนี้ก็นั่งได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคน นี่ครับ นั่งแบบสบายเลยนะครับ นี่ใช้อวนตัดนะครับ ทุกคน นี่ก็นะครับ ให้ FC ได้ชมดูนะครับ มา นี่นะครับ ออกสวยงามเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวมานั่ง โอ้โห สบายเลยนะครับทุกคน แบบไม่ต้องห่วงเลยนะครับทุกคน โอเค ห่านฝีมือดีกว่าเราไปทิ้งครับทุกคน ได้อวนมาหลังบ้านนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ขอบคุณที่รับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ คลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ